นี่แหละผลกรรม เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา ในปีพุทธศักราช 2513 ข้าพเจ้ากับพวกได้เดินทางแต่เช้าไปยังจังหวัดสิงห์บุรี โดยผ่านไปทางจังหวัดลพบุรี ตั้งใจจะไปนมัสการท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิ์วัดอัมพวัน เราไปถึงยังไม่ 10 นาฬิกาเช้า และได้พบปะกับท่าน เราได้รับการต้อนรับอันดียิ่ง และได้พบกับหลายท่านที่มาประชุมเลี้ยงพระที่วัด เมื่อได้นมัสการท่านอาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิ์และได้สนทนาอยู่พอควรแล้ว ก็ตั้งใจจะกราบนมัสการลาท่านกลับ เพราะเพื่อนๆตั้งใจว่าจะแวะไปนมัสการหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง และจะเลยไปดูบริเวณค่ายบางระจัน ซึ่งเป็นที่วีรบุรุษไทยได้แสดงฝีมือสู้รบกับพวกข้าศึกอย่างกล้าหาญพลีชีวิตเพื่อชาติ ศาสนาในอดีต เป็นวีรกรรมอันเล่าลือตลอดมาถึงปัจจุบัน แต่ท่านอาจารย์ยังไม่ยอมให้กลับ ขอให้ท่านได้ฉันเพลก่อน หลังจากนั้นจะได้มีโอกาสสนทนา ท่านจะแจกพระแล้วจึงค่อยกลับ ทำให้รู้สึกว่าท่านได้ให้ความเมตตากรุณาด้วยความหวังดีต่อเรา ท่านได้ทราบว่าเราจะไป เพราะพันเอกวสันต์พาณิชย์ได้แจ้งมาก่อนแล้ว ซึ่งก็ปรากฏว่าทางวัดได้จัดโต๊ะอาหารไว้สำหรับพวกเราและพวกที่มาชุมนุมในวัด ซึ่งวันนั้นมีคุณสมเจต วัฒนสินธุไปจากพระนคร เป็นเจ้าภาพจัดงานทำบุญเลี้ยงพระ และได้จัดอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ไว้สำหรับเลี้ยงดูผู้ที่ไปวัดโดยทั่วถึง วันนั้นข้าพเจ้าได้รู้จักท่านผู้มีเกียรติหลายท่าน ทั้งท่านที่ไปจากพระนครและต่างจังหวัด เท่าที่จำได้ก็คือ ท่านอาจารย์หล่ำ เชาบำรุง ท่านผู้นี้อดีตเคยเป็นสมภารเจ้าวัดมาก่อน ปัจจุบันสึกออกมาครองเรือน แต่ท่านก็ได้มาช่วยดูแลจัดการอยู่ที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี เห็นจะเป็นวันวิสาขบูชา ฉะนั้นท่านจึงมีเรื่องเล่าให้ฟังมาก หากแต่เวลานั้นข้าพเจ้ายังไม่พร้อมที่จะจดจำไว้หมดได้ จึงขอร้องให้ท่านบันทึกส่งมาในภายหลัง เพื่อข้าพเจ้าจะได้พิจารณาดูว่าเรื่องใดที่จะเข้าในกฎแห่งกรรม พอที่จะเขียนออกมาได้ ท่านก็ได้พยายามบันทึกส่งมาให้ข้าพเจ้าหลายเรื่องทางไปรษณีย์ คิดว่าคงใช้เวลาไม่น้อย และได้แต่งโคลงให้เกียรติยกย่องข้าพเจ้า ต้องขอขอบคุณ แต่รู้ตัวว่าไม่ดีเท่าที่ท่านยกย่อง จึงต้องขอตัว ตอนหนึ่ง ท่านพูดว่า บุคคลเราเกิดมาในโลกนี้ ถ้าไม่สร้างคุณงามความดีให้แก่ตนและคนอื่นบ้าง ชีวิตของผู้นั้นเกิดมาก็เป็นโมฆะตายเปล่า ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลังระลึกถึงบ้างเลย ถ้าเป็นพ่อค้าก็ขาดทุน เพราะไม่ได้ทำอะไรให้เป็นกำไรของชีวิต นี่เป็นถ้อยคำที่ท่านได้กล่าวไว้ จากนั้นท่านก็เล่าชีวิตอดีตของท่านเมื่อครั้งเด็กว่า ผมเกิดในตำบลที่ขึ้นกับอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ผมเป็นเด็กท้องนา หากเป็นฤดูข้าวสุกออกรวง จะเหลืองอร่าม ดูรับกับท้องฟ้าสีคราม เมฆขาวเมื่ออากาศแจ่มใส แลดูเป็นภาพที่สวยสดงดงาม ตลอดทั้งท้องนาอันกว้างใหญ่ไพศาล เป็นทัศนียภาพที่เจริญตายิ่งนัก ดูไม่รู้เบื่อ แต่เมื่อเข้าหน้าแล้ง ท้องนาก็แห้งกลายเป็นท้องทุ่ง มีสันดอนเป็นเนินอยู่กลาง เป็นป่ารกทำนาไม่ได้ พอพ้นเนินดอนไปแล้วก็เป็นทุ่งอันกว้างใหญ่สุดสายตา เช้าขึ้นพวกชาวบ้านต่างก็ต้อนควายให้พ้นป่าเนินดอนออกไปปล่อยกลางทุ่ง ให้ไกลพ้นหลังบ้านซึ่งเป็นไร่อ้อย เพื่อให้มันหาหญ้ากินตามสบาย พอเย็นก็พากันไปต้อนควายกลับเข้าคอก ควายของใครก็เข้าคอกใคร ตอนที่เป็นเนินดอนมีผู้ไปสร้างศาลาพักร้อนและขุดบ่อน้ำไว้ เพื่อชาวบ้านและผู้เดินทางไกลจะได้พักอาศัยยามร้อน และมีบ่อน้ำเพื่อใช้อาบกินเป็นสาธารณประโยชน์ เนินดอนที่เป็นป่าอยู่ไม่ห่างไกลจากหลังบ้านผมมากนัก ผมยังจำได้ว่าเวลานั้นผมอยู่ในวัยรุ่น เป็นเวลาบ่ายมากแล้ว ผมได้ออกไปทุ่งกว้างกำลังต้อนควายกลับ เดินผ่านเนินดอนเพื่อจะไล่ควายเข้าบ้านสะดวกขึ้น แต่เมื่อยังไม่ทันพ้นป่าตอนเนินดอนก็ได้ยินเสียงห้าวๆอย่างวางอำนาจว่า เฮ้ย มึงปล่อยควายแล้วมานี่เดี๋ยว ผมหันไปมองดูก็เห็นเป็นตาชม ซึ่งเป็นคนอยู่ใต้บ้านถัดไป 4-5 หลังคาเรือน ผมนึกในใจว่านี่ตาชมจะเรียกเราเข้าไปทำไมในป่าเนินดอน เพราะตามปกติตาชมคนนี้เป็นนักเลงหัวไม้ ชอบผ่านหาเรื่องเกะกะ ชอบตีรันฟันแทง ทั้งมีชื่อเสียงเป็นนักขโมยควายไปเรียกค่าไถ่ จะเรียกว่าเป็นโจรปล้นวัวควายก็คงไม่ผิด ถ้าใครไม่เอาเงินไปไถ่วัวควาย แกก็จะฆ่าเอาเนื้อไปทำเค็มขาย ไม่เคยรู้จักบุญบาปเวรกรรม ชาวบ้านทั้งเกลียดแล้วก็ทั้งกลัว แกเป็นคนดุร้ายไม่มีศีลธรรม เมื่อได้ยินเสียงแกเรียก ใจคอผมก็ไม่สบาย เพราะแม่เคยบอกว่าอย่าไปคบกับพวกคนชั่วจะติดเป็นนิสัย จะกลายเป็นคนชั่วไปด้วย เพราะแม่เคยรู้ว่าตาชมคนนี้เป็นหัวหน้า มีพวกสมุนวัยรุ่น ชอบใช้เป็นเครื่องมือให้ไปขโมยควาย ผมจำเป็นต้องปล่อยควายไว้ แล้วเดินเข้าไปหาตาชมอย่างไม่เต็มใจ เพราะรู้สึกหวั่นหวั่นใจ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผม คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ แต่พอเข้าไปใกล้ก็เห็นพวกนี้กำลังดื่มน้ำกระแช่กัน ซึ่งรินจากไหกระเทียมใหญ่ใส่กะลามะพร้าวนั่งล้อมวง รู้สึกบางคนชักจะสลึมสลือ กลางวงมีกับแกล้มใส่กระทงใบตองเป็นหอยโข่งพล่าหรือยำ ตาชมเรียกให้ผมนั่ง แล้วจัดแจงรินน้ำกระแช่ ส่งมาให้ผมเต็มกะลา แล้วพูดว่า อ้าวดื่มเสียให้หมดกะลานี่แหละไอ้หลานชาย ผมรู้สึกไม่สบายใจจึงบ่ายเบี่ยงไปว่า ผมต้องขอตัวครับผมดื่มไม่ได้ถ้าดื่มต้องไม่สบาย ตาชมทำตาขวางแสดงกิริยาไม่พอใจแล้วพูดว่า ถ้ามึงไม่กินมึงก็ไม่นับถือกูสิวะพวกกูต้องกินเป็นทุกคนไม่กินไม่ได้ถ้ามึงไม่กินกูจะเตะมึง ผมเองก็ตกใจเพราะตาชมแกแสดงกิริยาเอาจริงเอาจังทำท่าจะเริ่มโกรธตามนิสัยของแกที่ไม่ยอมให้ใครขัดใจเมื่อผมไม่มีทางเลือกจึงพูดเอาใจแกว่า ผมเคารพนับถือลุงมากแต่การดื่มกระแช่มันคงทำให้ผมไม่สบายแน่เพราะผมไม่เคยดื่มมาก่อนแต่เมื่อลุงจะให้ผมดื่มจริงๆเพื่อลุงผมก็ขอดื่มแต่น้อยๆก่อนถ้าเมามากควายมันจะหายและผมจะกลับบ้านไม่ได้ ตาชมแกรู้สึกชอบใจที่ทำให้ผมดื่มได้ก็คลายโมโหลงไปเพราะแกชอบเอาชนะคนแล้วพูดว่า เออถ้าอย่างนั้นก็เอา แล้วแกก็ยื่นกระแช่ที่จะให้ผมดื่มไปให้คนอื่นดื่มก่อนแล้วแกก็รินครึ่งกะลาส่งมาให้ผมแล้วพูดว่า ดื่มเสียไอ้หลานข้าว่าง่ายๆอย่างนี้สิไม่เจ็บตัวหัดเป็นนักเลงลูกผู้ชายเสียบ้างมันจะได้เข้มแข็งเหมือนกูไอ้เรื่องควายกูรับรองมันจะหายหรือไม่หายอยู่ที่กูคนเดียวตลอดทั้งบางนี้ ผมได้พยายามแข็งใจยกขึ้นดื่มแสนจะลำบากแล้วก็กลืนลงไปในลำคออย่างขมขื่นนึกในใจว่าเด็กวัยรุ่นที่เสียผู้เสียคนก็คงอย่างนี้นี่เองเพราะพวกผู้ใหญ่ใจพาลบังคับด้วยอำนาจพาลให้ทำชั่ว เมื่อตาชมเห็นผมดื่มแล้วแกก็ดีใจหัวเราะออกมาแล้วก็พูดขึ้นว่า เออมันต้องอย่างนี้สิไอ้หลานกู พลางแกก็อวดตัวว่าเป็นนักเลงใหญ่พูดพล่ามว่า แถวนี้เอ็งควรจะรู้บ้างว่าควายใครจะหายหรือไม่หายมันอยู่ที่กูนี่ถ้ากูไม่ใช้ลูกน้องให้ไปขโมยหรือกูไม่ขโมยเองแล้วมันก็ไม่หาย เวลานั้นผมจำได้ว่านอกจากตาชมกับพวกเพื่อนคู่หูอายุคราวเดียวกันอีก2 คนร่วมทำโจรกรรมกันมานานแล้วยังมีเด็กวัยรุ่นถึงจะอ่อนแก่กว่าผมก็ไม่มากนักอีก3 คน พวกนี้รู้สึกว่าเป็นลูกน้องคอยฟังคำสั่งของตาชมให้ไปขโมยควายขโมยวัวที่ไหนแม้ชาวบ้านจะรู้ว่าควายหายวัวหายนั้นไม่มีพวกอื่นต้องเป็นพวกตาชมแต่ก็ไม่มีใครกล้าไปฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่อำเภอเพราะกลัวอิทธิพลของแกเมื่อแกเริ่มคุยอวดว่า พูดแล้วจะหาว่ากูคุยนับตั้งแต่กูขโมยควายชาวบ้านตลอดมาข้าเอาเนื้อขายเอาหนังทำลิ่วเป็นเส้นเชือกต่อกันเข้ากูว่านะจากบ้านเรานี่มันยาวเห็นจะเลยถึงเมืองสุพรรณเชียวมึงเอ้ยคำว่าลิ่วหมายถึงเอามีดเฉือนหนังวัวหนังควายทำเป็นเชือกหนัง เมื่อแกคุยถึงความสามารถของแกแล้วก็หันมาทางผม แล้วพยักหน้าไปทางบ้านผม แล้วพูดว่า มึงรู้ไหมว่าเมื่อก่อนไม่เป็นคลองควายหรอกวะ นับแต่ไอ้นักเลงเก่ามันมีควายมากนับร้อยๆม้ามันก็มีไม่น้อย มันทั้งขโมยและซื้อเอาไปขายไปปล้นเขาบ้างแล้วแต่โอกาส มันมาขอเดินผ่านข้างบ้านมึง พอหน้าฝนมันย่ำไปมาเลยเป็นคลองเป็นทางเลย เลยเรียกว่าคลองควาย ไอ้นักเลงเก่าคนนี้มันมีชื่อเสียงโด่งดังสมัยหนึ่ง มีอิทธิพลมาก เป็นที่เกรงกลัวทั่วไปทั้งตำบล แต่เดี๋ยวนี้ชื่อมันดับไปแล้ว กูจึงขึ้นมาแทน ถ้ามึงไม่เชื่อกูไปถามแม่มึงดูจะรู้ดี พูดพลางก็หัวเราะชอบใจ พูดว่า แต่เดี๋ยวนี้บ้านช่องมันโทรมหมด พวกญาติของไอ้เสือเก่า และไอ้พวกสมุนของมันหมดชื่อเสียง เวลานี้ทางบ้านมันมีควายทั้งตัวผู้ตัวเมียเห็นจะไม่กี่ตัว มึงรู้ไหม มันไปไหนหมด ควายเป็นฝูงๆ มันหายไปไหนหมด ผมตอบว่า ผมรุ่นเด็กถ้าลุงไม่บอกผมก็ไม่รู้ ตาชมหัวเราะหึหึชอบใจและพูดว่า เมื่อกูเป็นเด็กยังไม่โกนจุก แต่กูยังจำความได้ดี ก็เจ็บใจไอ้นักเลงใหญ่ในเวลานั้น กูผูกพยาบาท คิดว่ากูไม่โตขึ้นหรือ มันไม่แก่ตายก็แล้วไป ถ้าหากกูโตขึ้น มันแก่ลงเวลาใดเวลานั้นก็จะถึงเวลาของกูบ้างล่ะ กูเจ็บใจมัน ผูกใจเจ็บตลอดมา สาเหตุเกิดเพราะไอ้นักเลงเก่าคนนี้ มันใช้ให้คนมาขโมยควายบ้านกูจนหมดคอก จนพ่อกูไม่มีควายจะไถนา พ่อกูกลัวอิทธิพลสันดานชั่ว ก็ปล่อยให้มันข่มเหง แม้กูจะเจ็บใจ แต่กูก็เด็กเกินไปที่จะคิดบัญชีกับมัน คอยเวลากูเป็นหนุ่มใหญ่เสียก่อน แล้วมันก็ต้องแก่ลง กูคิดพยาบาทมันอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่นั้นมา เมื่อเวลากูโตขึ้นกูจะทำอย่างใดให้สมกับความแค้น น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง นี่แหละวะไอ้หลานชาย มันเป็นต้นเหตุให้กูเริ่มใช้ชีวิตชั่ว เพราะความเจ็บใจ แค้นใจ พอกูเริ่มโต พอวัยรุ่น กูได้สมัครพรรคพวกก็เริ่มขโมยควายมันบ้าง กูเลือกแต่ตัวดีๆ ก็ตั้งใจว่าจะขโมยมันให้หมด ให้สมกับที่กูสุมความแค้นอยู่ในอกตลอดมา กูลักควายตั้งแต่มึงยังไม่เกิด กูลักควายของมันสบายมาก เพราะเวลากลางคืนมึงก็รู้ว่าบ้านมันมีคนไม่น้อย แต่กูก็วางแผนรมยาให้มันหลับหมดทั้งบ้าน กูก็ต้อนสบาย เมื่อเช้ามันตื่นขึ้นควายก็หายเป็นคอกๆแล้ว บางครั้งก็เผาไร่อ้อยของมัน พอมันรู้ว่าไร่อ้อยถูกไฟไหม้มันก็ตกใจ พากันวิ่งไปดับไฟ ทางนี้กูอยู่กับพวกก็ต้อนควายอย่างสบาย มันจึงเจ็บใจทั้งแค้นใจ สมใจกูนัก ก็เพราะมันเคยทำกับพ่อ เมื่อกูยังเด็ก มันถึงเวลากูบ้าง สมน้ำหน้ามันต้องเสียทั้งควาย ทั้งไร่อ้อย ไอ้นักเลงเก่าหมดท่า มันเคยทำคนอื่นอย่างไร กูก็ทำกับมันอย่างนั้น ความชั่วติดง่ายแล้วกูก็ได้ใจ เลยขโมยควายขโมยวัวชาวบ้าน ดะทั่วไป กูขโมยควายขโมยวัวชาวบ้านแถบนั้น ใครจะรู้หรือไม่รู้ มันขืนไปบอกเจ้าหน้าที่ หรือตะโกนด่า กูก็จะให้ลูกน้องมันไปเผาไร่อ้อย สมัยนั้นหน้าแล้งเขาปลูกอ้อยทำสวนไว้หลังบ้านด้วย ถ้าบางคนทำกูเจ็บใจมาก กูก็เลยเผามันทั้งบ้าน ไอ้พวกเจ้าของบ้านต้องนั่งร้องไห้ บ้านไม่มีจะอยู่ ข้าวไม่มีจะกิน เพราะมันหมดตัว ชาวบ้านเขาพากันสงสาร ช่วยเหลือตามมีตามเกิด แต่กูกลับหัวเราะสนุกดี ฉะนั้นชื่อเสียงกูจึงโด่งดังไปทางชั่ว เมื่อกูใช้ให้คนไปเผาบ้าน กูก็นั่งกินเหล้าในตลาดสบายใจ พอชาวบ้านร้องว่าไฟไหม้ไร่อ้อย หรือไฟไหม้บ้านก็ดี กูก็ทำเป็นสนใจตื่นเต้นไปกับเขาด้วย ใครจะมาสนใจกู แกพูดแล้วก็รินกระแช่ส่งมาให้ผมอีก ผมก็ร้องบอกแกว่า ลุงครับ คราวนี้ขอให้น้อยหน่อย ผมชักจะเมาหูตาลายแล้วละ แกหัวเราะชอบใจแล้วก็รินมาตามความประสงค์ของผม ผมก็พยายามแข็งใจดื่ม เพราะกลัวอำนาจเถื่อนของแก ตาชมแกโม้ต่อไปว่า เมื่อกูวัยรุ่นนึกแค้นพยาบาทแล้ว ก็คิดว่ากูควรจะต้องหาวิชาใส่ตัว กูจึงไปเที่ยวหาอาจารย์ที่มีความรู้ดีในทางเครื่องรางของขลัง เพื่อหาวิชาป้องกันตัว กูจึงเรียนรู้มีวิชาอยู่ยงคงกระพัน มีดปืนไม่สามารถจะมาระคายผิวหนังกูได้ พูดแล้วอย่าว่าคุยเลยวะ กูสามารถจะคัดเลือดและประสานแผลอีกทั้งดับพิษไฟได้ ตาหว่างซึ่งเป็นคู่หูของตาชม นั่งสลึมสลือตาปรือฟังคำตาชมพูด พอได้ยินว่าสมานแผลให้ติดได้ ก็ลืมตาขึ้นมาพูดว่า ไอ้เกลอเอ้ยข้ายังสงสัยไม่หาย ว่าเมื่อคราวที่เกลอไปอาละวาดตีกับพวกเจ๊กที่โรงบ่อน ไอ้เกลอถูกเจ๊กมันสับด้วยมีดปังตอที่ชายโครง แล้วแผลเบ้อเร่อข้าเห็นแล้วเสียวไส้ คราวนั้นทำไมไปเสียทีไอ้เจ๊กโรงบ่อนได้ ครั้งก่อนๆก็เห็นไอ้เกลอข้าเคยอยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้า ไม่ว่าดาบมีดหรือไม้แมลงวันไม่เคยได้กินเลือดเกลอเลยข้าซะอีกเคยถูกฟันเป็นแผลยังต้องมาหาไอ้เกลอคัดเลือดให้ และประสานแผลให้ติดจนหาย แต่ทำไมคราวนั้นจึงเสียท่าเจ๊กข้าสงสัยข้าคิดว่าเกลอจะตายเสียแล้ว เห็นไอ้เกลอวิ่งกุมชายโครงเลือดไหลโชก โดดลงไปดำในน้ำครั้งแรกข้าเห็นเกลอโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำข้างตัวเห็นเลือดยังแดง แล้วเห็นดำลงไปใหม่ แล้วก็โผล่ขึ้นมาอีก ยังเห็นปากแผลเลือดยังไหล ข้านึกในใจปลงอนิจจังว่า เกลอข้าคราวนี้เห็นจะสิ้นชื่อเสียแล้ว แต่พอโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เห็นแผลมันติดไม่มีเลือดไหลออกมา ใจข้ามาเท่าพร้อม ข้าดีใจมากว่าไอ้เกลอข้าไม่ตายแน่ ตาชมหัวเราะหึหึแล้วพูดว่า ไอ้วางเอ้ยกูไม่ตายง่ายๆหรอกวะปืนดาบมีดไม้ไม่ระคายผิวหนังกูได้ถ้ากูไม่ประมาทคราวนั้นกูเมาไปหน่อยเกิดประมาทเกิดพลั้งปากไปด่าแม่มันเข้าไม่ทันคิดเมื่อคิดได้ว่าครูอาจารย์ได้สั่งนักสั่งหนาว่าอย่าไปด่าแม่เขาถ้าด่าแม่ใครของขลังก็จะคุ้มครองตัวไม่ได้กูก็เลยเสียเมื่อกูรู้ว่าเสียเพราะพลั้งปากไปด่าแม่กำลังใจกูก็หมดไปเมื่อถูกฟันก็เข้าเป็นแผลเบ้อเร่อกูต้องวิ่งหนีกุมแผลชายโครงวิ่งไปทางบ้านแล้วโดดลงไปในน้ำกูรีบดำน้ำลงไปว่าคาถาประสานเนื้อแผลให้มันติดกันเห็นจะเป็นเพราะกูตกใจนึกว่าไส้ไหลจึงหมดกำลังใจเพราะเคยถูกฟันนับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยเข้าสักทีนี่เป็นครั้งแรกก็เลยว่าคาถาผิดผิดถูกถูกนึกขึ้นต้นคาถาจับบทไม่ถูกต้องรีบทะลึ่งขึ้นผิวน้ำเพื่อหายใจเมื่อหายใจแล้วก็ดำลงไปครั้งที่สองคราวนี้กูดันไปว่าคาถาเกี้ยวสาวเข้ามันผิดหมดแผลมันจะติดได้อย่างไรวะมันไม่ใช่คาถาประสานแผลให้ติดกันนี่คราวนี้โผล่ขึ้นมากูก็ตั้งสติไม่ให้พวกหวาดกลัวตื่นเต้นทำใจให้เข้มแข็งให้มีสติสงบนึกถึงครูอาจารย์พอนึกได้จำได้ก็รีบดำลงไปใหม่แล้วก็กลั้นใจว่าคาถาอยู่ใต้น้ำคราวนี้โผล่ขึ้นมาปากแผลก็ปิดสนิทกูก็ดีใจนะ แล้วตาชมก็หัวเราะพลางหันหน้ามาทางผม ไอ้หลานชายเองจะจำของข้าไปใช้ก็ได้ข้าจะประสิทธิ์ประสาทอนุญาตให้เองแต่เองต้องมีความเลื่อมใสศรัทธามีใจเข้มแข็งไม่เช่นนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำคัญอยู่ที่ใจ ตั้งแต่นั้นมาจนปัจจุบันนี้ผมยังจำได้ดีไม่เคยลืมแต่ไม่เคยลองใช้สักทีและไม่อยากจะลองเพราะใจไม่แน่ก็ไม่ได้ผลทุกคนในที่นั้นต่างก็มีอาการสลึมสลือลิ้นไก่สั้นลงทุกทีดื่มกันจนกระแช่หมดไหเสียงตาชมพูดอ้อแอว่า ไอ้วางพรุ่งนี้มึงเพิ่มให้มากกว่านี้เพื่อหลานกูด้วยนะโว้ยและกูขอบอกให้มึงรู้ว่ากูได้ค่าไถ่ควายจากไอ้พวกตอนใต้1 ชั่งก็ว่าจะยังไม่แบ่งเอาไว้เป็นทุนเอาไว้รวมแบ่งคราวหน้าเมื่อถึงเวลาพวกมึงก็มากินกันที่นี่แล้ววะ ตาคล้ามซึ่งปกตินั่งฟังไม่ได้พูดอะไรเลยก็เอ่ยขึ้นมา กลับบ้านกันเถอะนะเย็นแล้วเดี๋ยวควายเราจะไปกินอ้อยหลังบ้านใครก็จะโดนด่าอย่ามัวนั่งเฉยชาอยู่เลย ตาชมพูดขึ้นมาว่า ใครจะกล้ามาด่ากูวะใครด่าพ่อเผาไร่เผาบ้านชิบหายหมดกูเผามามากแล้วนะมึงไม่ต้องกลัวใคร ในวันนั้นไม่มีเหตุดีร้ายอะไรเกิดขึ้น ชีวิตผมผ่านไป เพียงแต่ผมเมากระแช่ เพราะดื่มเป็นครั้งแรกเท่านั้น เห็นจะเป็นดวงผมยังดี ไม่ต้องตกไปเป็นพวกตาชม จึงมีเหตุเกิดขึ้นเสียก่อน ครั้งนั้นห่างจากบ้านตาชมลงใต้ไปเพียงชั่วตรอกเดียว มีกระท่อมหลังเล็กๆ เป็นที่อยู่ของสองผัวเมีย หากินในทางไม่สุจริต ผัวชื่อตาปล้อง เมียชื่อนางแจ่ม แกมีเรืออยู่ลำหนึ่งชอบหากินกลางคืน ผัวพายหัว เมียพายท้าย มีแหติดอยู่ในเรือปากหนึ่งบังหน้า แต่แกไม่ได้หากินในทางทอดแห สองผัวเมียชาวบ้านเขาให้ชื่อว่าแมวน้ำหรือตีนแมว เพราะแกพายเรือเฉียดเข้าไปข้างเรือหรือเรือบรรทุกสินค้าที่จอดพักนอน ถ้าลำไหนเห็นว่าคนไม่หลับหรือยังไม่นอนแกก็ผ่านไป เมื่อเวลาตีหนึ่งตีสองคนในเรือมักจะหลับสนิท เพราะกลางวันทำงานหนัก กลางคืนก็หลับเหมือนตาย แกก็ฉวยโอกาสย่องขึ้นไปขโมยของในเรือลำนั้น ขนถ่ายลงเรือแก มิฉะนั้นก็เกาะตามเรือพ่วงคอยคนเผลอ หากินเช่นนี้เป็นประจำ วันไหนได้ของมากมายก็ร่ำรวยไปพักหนึ่ง เมียก็กินเหล้าเมาตลอดเวลา เจ้าผัวก็นอนสูบฝิ่นสบายใจไปพักหนึ่ง หมดแล้วก็หาใหม่ คราวหนึ่งไปขนเอาของมาได้หลายอย่าง นอกจากนั้นยังมีน้ำมันปี๊บหนึ่งที่ย่องมาจากพวกเรือสินค้า ได้ก็นำมาขายให้ชาวบ้าน มีผู้มารับซื้อ ในคราวนั้นตาชมแกก็ซื้อน้ำมันปี๊บเอาไปไว้ใช้เติมตะเกียง และเสื้อกันหนาวที่สวมใส่ทางคอเป็นเสื้อยืดหนาแนบเนื้อ ที่ซื้อมาจากสองผัวเมียตีนแมวที่ย่องมาจากเรือบรรทุกสินค้าขึ้นล่องนั่นเอง คืนนั้นยังหัวค่ำบังเอิญน้ำมันตะเกียงกำลังจะหมดลงตาชมแกก็จัดแจงเจาะปี๊บน้ำมันที่ซื้อมา หวังจะสูบใส่ขวดจะเติมไส้ตะเกียง เห็นจะเป็นเพราะถึงคราวเคราะห์กรรมตามสนองตาชมแกใช้ตะเกียงกระป๋องแบบทำง่ายๆ ใช้เหล็กวิลาดบางๆ แบบกระป๋องนม ตรงกลางเป็นฝา สวมบัตรกรี เป็นหลอดโผล่ขึ้นมาสำหรับใส่ด้ายดิบเป็นไส้ ไม่มีอะไรบังลมและบังคับแสง ถ้าลมแรงๆก็ดับ ถ้าดึงไส้ด้ายดิบตะเกียงขึ้นสูงก็ลุกสว่างขึ้น แต่มีเขม่าวดำมาก เมื่อตาชมเจาะปี๊บน้ำมันก็ยกตะเกียงชูขึ้น ส่องดูเวลาเจาะปี๊บให้รูมันใหญ่ ปรากฏว่าไม่ใช่น้ำมันก๊าซกลายเป็นน้ำมันเบนซินไอระเหยแรง เมื่อใกล้ไฟและน้ำมันกระเด็นขึ้นมาเวลาเจาะถูกแสงตะเกียงก็เกิดลุกพรึบขึ้นมา เปลวไฟลามไปถึงในปี๊บเข้ารอยที่เจาะไว้เป็นรู ความไวของเบนซินทำให้ตาชมตกใจตะลึงไม่รู้จะทำอย่างไรงงไปหมด เพราะไม่เคยนึกว่าเป็นน้ำมันเบนซินไวไฟทันใจลุกลามไประเบิดขึ้น น้ำมันกระจายไปทั่วห้อง และสำหรับตัวตาชมทำชั่วไว้มาก น้ำมันเปียกเสื้อยืดกันหนาวจนชุ่ม ไฟลุกท่วมตัว จะถอดก็ถอดไม่ได้ เพราะเสื้อมันแนบเนื้อต้องถอดออกทั้งหัว แต่ไฟได้ลุกท่วมตัวอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าจะช่วยตัวเองได้อย่างไร เพราะขาดสติ ยายเมียเห็นตกใจก็ตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วย ชาวบ้านทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ต่างก็เอะอะโวยวายตกใจ ต่างพากันวิ่งไปช่วยดับไฟบนเรือน บางคนก็นึกสมน้ำหน้า แต่ถ้าไม่ช่วยก็กลัวไฟจะลามมาไหม้บ้านตัวไปด้วย ก็เห็นตาชมวิ่งไฟท่วมตัววิ่งรอบบ้านเพราะตกใจไม่มีสติ บางคนตะโกนบอกว่าให้ไปโดดน้ำ แต่ผู้ใหญ่บางคนรู้เรื่องดี ร้องห้ามว่าอย่าโดดน้ำประเดี๋ยวตาย ให้โดดลงไปกลิ้งเลน ตาชมแข็งใจวิ่งไปท่าน้ำกระโดดลงไปในเลน กลิ้งตัวพักหนึ่งไฟจึงดับ เมื่อพวกชาวบ้านช่วยกันดับไฟ แต่ก็ไม่สามารถจะรักษาตัวบ้านไว้ได้ ไฟได้ไหม้เฉพาะบ้านของตาชมเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้ว ไฟก็สงบลง แล้วพวกชาวบ้านก็ต้องลงไปช่วยกัน หามร่างตาชมขึ้นจากเลน แล้วนำมาช่วยกันพยาบาลตามมีตามเกิดบนบ้านญาติ พวกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกันเอาใบตองมารองตัวตาชม เพราะหนังถลอก เนื้อสุกกว่าจะใช้ตะไคร้ตัดเสื้อที่ยังไม่ไหม้ออก ตาชมทนเจ็บไม่ไหวก็ร้องโหยหวนเหมือนหมาหอน เพราะความปวดแสบปวดร้อน กัดฟันสั่นหน้า แม้จะสงสารก็ต้องตัดออก ไม่เช่นนั้นก็กลัวเนื้อจะเน่า บางคนใช้น้ำมันมะพร้าวชุบสำลีอ่อนๆ ค่อยทาตามตัว แต่ก็ไม่สามารถจะทำให้แกหายกระวนกระวายลงได้ ตาชมแกร้องครวญโวยวาย เพ้อทุรนทุราย บางคนรู้ว่าแกมีคาถาอาคม จึงเตือนสติว่า คาถาดับพิษไฟล่ะลุงชมเอาออกมาใช้สิ เสียงตาชมแกครางอย่างน่าสงสาร แล้วพูดว่า คาถา คาถาดับพิษไฟ กูลืมหมดแล้ว บัดนี้กูทั้งปวดทั้งแสบร้อน กูทนไม่ไหว กูไม่มีสติจะคิดอะไรแล้ว พอขาดคำแกลืมตัวดิ้นรนเหมือนพยายามหนีอะไรอยู่ตลอดเวลา เนื้อหนังที่สุกก็ถลอกจนเห็นเนื้อในแดงๆ มองดูคล้ายเนื้อวัว เนื้อควาย บางตอนก็มองเห็นกระดูก ตลอดเวลาแกดิ้นไม่หยุด ใครจะจับก็ไม่กล้า กลัวเนื้อแกจะหลุดติดมือออกมาด้วย ได้แต่มองดูแกด้วยความสงสาร ปลงอนิจจัง ปล่อยให้แกดิ้น คล้ายแกกำลังจะหนีอะไร เลือดติดหนังติดเนื้อติดบนใบตอง ชาวบ้านไปเยี่ยมมองดูแกแล้วก็อดสงสารแกไม่ได้ แม้แกจะเคยสร้างกรรมชั่วไว้มากมาย แต่บัดนี้กรรมนั้นกำลังจะสนอง ส่งแกไปสู่ทุกขติอยู่แล้ว เพราะแกร้องดิ้นโวยวาย แสดงกิริยาจะหนีท่าเดียว แกดิ้นรนตลอดเวลา เหมือนว่าแกกลัวมากจนสุดขีด จึงไม่นึกถึงเนื้อหนังที่หลุดออกมาเพราะสุก เจ็บปวดขนาดนั้น คิดว่ายังน้อยกว่าความกลัว ชาวบ้านต่างเห็นแล้วก็เกิดสังเวชใจ แม้จะรู้ว่าแกเคยปล้นควาย เผาบ้าน เผาไร่อ้อยชาวบ้านมาก่อนก็ดี แต่บัดนี้แกได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เห็นแล้วน่าเวทนาและเศร้าใจ แม้บางคนจะเคยเกลียดชังแกมาก่อน บัดนี้เมื่อเห็นสภาพที่แกได้รับความทุกข์ อาการป่วยได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัสเช่นนี้ ต่างก็อโหสิกรรมให้แก เพราะรู้ว่าแกหมดโอกาสที่จะได้สร้างความชั่วอีกต่อไปแล้ว แต่บางครั้งแกก็กลับได้สติบ้างเป็นพักๆ แล้วก็หยุดดิ้นรน ผู้เฒ่าผู้แก่เห็นก็สงสาร นึกว่าชีวิตคงจะถึงที่สุดในไม่ช้า จึงพูดนำทางเตือนให้แก เพื่อแกพอจะได้สตินึกถึงพระถึงเจ้าบ้าง จึงให้สติเตือนแกว่า ชมเอ้ย เอ็งนึกถึงพระอรหันต์ไว้บ้างนะ เวลาจะไปจะได้ไปที่ชอบ เสียงตาชมพูดสวนขึ้นมาอย่างดุดุตามนิสัยของแกว่า พระอะไร พระอะไรมีหางวะ กูเห็นแต่วัวควายมีหาง กูไม่เคยเห็นพระมีหางเลย กูกำลังเห็นแต่วัวควายเป็นฝูงฝูง มันกำลังโกรธตาแดงจ้องมาทางกู มันพากันวิ่งเหยียบย่ำบนตัวกู ให้กูตาย กูจะหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้น มันมีมากมายเหลือเกิน เต็มไปหมด ฝูงแล้วฝูงอีก ผู้มาเยี่ยมไข้ได้ฟังแล้วก็ขนลุก ต่างเศร้าสลดใจ คิดว่ากรรมของแกหนักมาก พระโปรดไม่ถึง เมียแกร้องไห้สะอึกสะอื้นเพราะสงสารผัว เสียงแกพูดเพ้อหายใจไม่สะดวก หายใจหอบถี่เหมือนสะอึก แต่แล้วแกก็กลับเพ้อ ร้องโวยวายตะเกียกตะกาย เหมือนจะหนีอะไรที่แสนจะน่ากลัวที่สุด และแสดงความหวาดกลัวจากกิริยาท่าทาง ตาแกเหลือกโปนอ้าปากค้าง แล้วตัวก็บิดเบี้ยวร้องเสียงเหมือนเวลาวัวควายกำลังจะถูกฆ่า ร้องครวญครางเหมือนแสนจะเจ็บ แสนจะทรมาน ที่สุดก็อ้าปากตาค้าง หมดลมหายใจ ตาชมทรมานได้เพียง 24 ชั่วโมง หลังจากไฟไหม้บ้านหมดแล้วนำขึ้นมาพยาบาลบนเรือนของญาติ ชีวิตของตาชมก็สิ้นลง นี่เป็นกรรมอันหนึ่งของมนุษย์ปุถุชนเรา เวลาทำไม่ค่อยได้นึกว่ากรรมนั้นจะตามมาสนอง เมื่อวิญญาณออกจากร่าง และคงมีอีกไม่น้อยแบบตาชม เรื่องนี้คงจะเกิดประโยชน์บ้าง หากท่านอ่านแล้วคิดพิจารณา ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านอาจารย์หล่ำชาวบำรุง บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 3 ตำบลพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ผู้ส่งเรื่องนี้มาให้